อือฮึ
Banpu มีสิทธิ์ test และมีสิทธิ์เบรกได้เช่นกัน เพราะทั้งภาพ volume volume ทิศทางของเขาชัดเจน
ไปทางเดียวกันหมด
บวกกับข่าวคราวแน่นอนนะครับ คือ Banpu เนี่ยภาพรวมเป็นขาขึ้นแน่ๆ แล้วก็สามารถ break out down ไอ้ up ไอ้ trend line ตัวตัว sideway up ขึ้นไปได้นะครับ
อืม
เบรกเสร็จพักอยู่โซนบนด้วย ย่อครั้งจังหวะแบบนี้ย่อนี่เป็นโอกาสเพราะย่อไม่หลุด higher low ด้วยหนึ่งไม่หลุด higher low สองขณะพักลงมาจริงๆมี volume ขายตกใจก็ในช่วงหลังๆเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ตัวของ indicator เป็น new low เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่ที่จะกลับขึ้นมา test high อีกรอบเออแถวโซนมันสิบห้าบาทตรงนี้จะกลับมา test ตรงนี้ได้อีกรอบ
อือฮึ
Banpu มีสิทธิ์ test และมีสิทธิ์เบรกได้เช่นกัน เพราะทั้งภาพ volume volume ทิศทางของเขาชัดเจน
ไปทางเดียวกันหมด
บวกกับข่าวคราวแน่นอนนะครับ มาทางเขาหมดเลยตอนนี้นะครับ support ครบทุกอย่างมีเหตุผลครบก็
อือฮึ
ย่อลงมานี้ถือว่าย่อรับเลยนะ แล้วชุดของชุดชุดย่อนี้ย่อเสร็จก็ยังทำเป็น higher low ขึ้นมาด้วยนะมันสามารถเป็นโซนที่เหมาะที่จะวางแผนเข้าเทรดได้นะครับ stop loss ครับแน่นอน
อือฮึ
stop loss ถ้าเข้าก็คือถ้า Dow Theory ก็อยู่ประมาณนี้สิบสามจุดสี่ บาท Dow Theory นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะใช้ตรงนี้ก็ใกล้เคียง สิบสามจุดเจ็ด เนี่ยนะครับปลายไส้ของการย่อชุดนี้นะครับ แน่นอนส่วนต้านก็อยู่ประมาณสักโซนสิบห้า บาทก่อนไปดู price action ดู bid offer ตรงตรงแถวๆสัก สิบห้า บาทตรงนั้นอีกทีนึงนะครับในรอบหน้างั้นวันจันทร์ถ้าไม่ได้เปิดกระโดดกันไกลมาก
อือฮึ
ซึ่งก็แน่นอนสไตล์เขาไม่เปิดกระโดดไกลหรอกแล้วหุ้นหุ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราคงเปิดคลอเคลียร์แถวนี้ก่อน แล้วก็จังหวะแบบนี้คือจังหวะถ้ายังอยู่ชุดโซนโซนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะวางแผนเทรดได้สำหรับ Banpu ครับครับ
อืม
อ่าเป็นวันนี้ตัวที่เลือกมาตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่พุ่งปรูดไปแล้วนะก็มีเลือกทุกสไตล์เลือกจังหวะ buy on dip มาให้ก็มีนะครับวันนี้ครับ